สองร้อยสิบสองโอ้โห รางวัลปืนไม่ออกเลย โอ้โห โอ้โห ไม่ออก ไม่มีให้เห็น Token ล้วนสามร้อยกว่าแล้วสวัสดีครับสวัสดีคนเลยนะครับผมวันนี้พี่ก้าจะพาทุกคนมาสุ่ม skin AUG ตัวใหม่นะผมและใช้ Token เยอะมากอยากรู้เราเสียกี่เพชรและดีหรือเปล่าไปดูคลิปนี้กันครับอุ้ยมาแล้วมาแล้วป๊าบ นี่นะครับผมทุกคนคือเจ้า AUG ตัวนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่ามันใช้ Token หมดสามร้อยหกสิบเก้า Token ซึ่งเยอะนะครับผมจะบวก damage สองแล้วก็เจาะเกราะหนึ่งนะครับผมไม่มีอัตราการยิงนะแต่ผมบอกเลยว่า skin มันสวยนะครับผมทุกคนคือสวยนะ skin แต่ถ้าเป็นแบบ damage สองสักลั่นหนึ่งก็น่าจะ work หรือจะเป็นแบบลั่นสักสองเจาะเกราะสักหนึ่งก็น่าจะ work ในความคิดนะแต่เดี๋ยวเราจะลองให้ทุกคนดูกันนะครับผมทุกคนคือในส่วน AUG ตัวนี้นะผมมันจะมีในส่วนของพวกท่าทางต่างๆมาให้ด้วยนะครับผมทุกคนคล้ายๆกับอัพเวลแต่ไม่ต้องอัพอ่า นี่มันจะมีเอฟเฟกต์สังหารเอฟเฟกต์ปะทะเอฟเฟกต์อ่าขอบหลากสีนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์สถานะแล้วก็เอฟเฟกต์ชื่อทหารนะครับผมแล้วก็ถือแสดงในหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมทุกคนอ่าโอเคเรามาเริ่มสุ่มเลยดีกว่านะผมของรางวัลของมันก็จะมี Token แล้วก็รางวัลใหญ่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปกล้าซัดเลย เราไม่รอช้าอยู่แล้ว โอ้ แปดสิบเอ็ดแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห Token เราแปดสิบเอ็ดแล้วนะครับผมทุกคน ร้อยหนึ่ง ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสามสิบเจ็ด มันได้รอบหนึ่งมันอยู่ที่ประมาณยี่สิบชิ้นนะคุณดูสังเกตนะเห็นไหมที่มันบวกนะนี่นี่สิบสี่น้อยนะเนี่ย ยี่สิบ สองร้อยสิบสองโอ้โห รางวัลปืนไม่ออกเลย โอ้โห โอ้โห ไม่ออก ไม่มีให้เห็น Token ล้วนสามร้อยกว่าแล้ว skin ปืนกากๆก็ไม่มาเลยเหรอโอ้โห พอ ว่าพอเถอะ มันชักจะเค็มเกินไปแล้วผมทุกคนพอเลย เราได้มาสามร้อยเก้าสิบเจ็ด Token แล้วนะกดเพลินไปหน่อยอันนี้โทษที แรกเลย ปาดมาแล้วโอ้ยปั๊ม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 อ้าวเกมค้าง ก็เอาเป็นว่าเราได้มาแล้วนะครับผมทุกคนเราแลกมาแล้วนะครับผมซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะรางวัลใหญ่ถ้าใครจะหวังว่าคุณจะดวงดีเนี่ยผมสุ่มจน Token เกือบสี่ร้อยนะผมไม่มี skin ปืนมาเลยครับกิจกรรมนี้นะผมพิก้าหมดเพชรหมด สามพัน เพชรพอดีเป๊ะๆเลยนะครับผมทุกคนอ่าก็ได้ skin ปืนมาเดี๋ยวพาไปดูในส่วนเจ้าอาวุธกันก่อนนะครับ แล้วคือ AUG patch นี้อย่างที่บอกไปนะผมมันใส่ท้ายลั่นได้นะครับผมมันเป็นครับมันมีท้ายปืนเนี่ยเพิ่มเข้ามาให้เราแล้วนะครับผมนี่มันจะเพิ่ม damage สองเจาะเกราะหนึ่งนะครับผมทุกคนแล้วก็พวกท่าทางของมันต่างๆนะครับผมอย่างที่บอกกันไปเนาะก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเซต skill ที่เราจะเอาไปรีวิวนะผมก็จะเป็นเซตเดิมนะผมไคลอสอ่าลูน่ามาโลนะผมแล้วก็ไอริสนะผมเป็น skill การยิงเร็วยิงแรงนะผมแล้วก็ยิงทะลุ ice wall ได้ด้วยนะผมซึ่งมันเหมาะกันที่ว่าเล่นตำแหน่ง cover หรือว่าเป็นตัวที่อยู่ด้านหลังเพื่อนไม่ใช่ตำแหน่งชาร์จนะชาร์จเล่นตำแหน่งนี้เล่น skill นี้ไม่ได้นะครับผมทุกคนบอกไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในเกมครับเอาละครับมาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วครับผมทุกคน สวยนะเว้ยจริงๆอะ skin เนี้ย เท่นะผมดูนะถ้าน้องๆเอามาแล้วปรับนะครับผมปรับแต่งมันก็โอเคเลยนะ ช่วงมาแล้วจ้าไอ้หนูจะเดินผ่านพี่นะพี่บอกก่อนเกมนี้พี่เล่นอักนะเว้ย แต่เสียดายแม็กลั่นเขาเอาออกไปแล้วนะครับผมทุกคนคลิปที่พี่ก้าเคยทำจำได้ไหมแม็กลั่นพวกไอ อ่าพวก เอ อาร์ ต่างๆเอาออกไปจากวงฟ้าแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับ เราไม่มีปืนลูดในประเด็นอะ อ้าวไอ้น้อง skill ไอริสทำงานจังหวะนี้ นี่ไง ข้อดีของไอริสเป็นไง ผมบอกแล้วไงมันเอาเรื่องผมทุกคนนะ skill นี้คนดูควรมาลองเปิดใจเล่นกันดูนะครับผมทุกคนบางทีไม่ต้องเอาพุ่งอย่างเดียวก็ได้ลูก ว้าย ไม่ได้ไม่ได้ผิดปืน เอ็กซ์ แปด หลุดไปแล้วนี่ว่า เอ็กซ์ แปด แผ่นนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะแต่ที่ผมไม่เข้าใจอย่างเดียวคือในเมื่อใส่ scope สี่ไม่ได้แล้วเอาช่อง scope มาให้ทำไมอุ้ย นั่นไงโดนโดน
Double kill.
เอ็กซ์ แปด ผม อย่าบอกว่าชนคานอุ้ยเกือบไป นิดเดียว เกือบเสียวเลยเมื่อกี้อ่าฮะได้ท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตหาปืนอักก่อนนะจ๊ะ อุ้ยมีตัวมา โอ้โหรอดไปได้ผมทุกคนจังหวะนี้ฮะเราต้องขึ้นหลังคาครับผมทุกคนเพื่อไปยิงเขาครับออกไปด้านนู้นเลยน้องออกไปด้านนู้นเลยน้องเองไม่รู้ซะแล้วพี่ก้าเขาเป็นนินจาเก่าก็เป็นนินจาเก่า
Triple kill.
เขาเอาหมดอยู่แล้วไอ้หนูเอ้ย เอาเอ้ยยาไม่มีกูยืนแอคทำไมเนี่ยก็ว่ากดยาไม่ขึ้นผมรู้นะเอ้ยนี่ไงอักในตู้มีว่ะ หวานเจี๊ยบเอ้ากูมีท้ายนี่กูใส่ท้ายทำไมวะเนี่ยท้ายนี้มันฟรีเอ้ยแม็กฟรีเอามาก่อนครับผมไปหาเหรียญก่อนนะจ้านะแต่ประเด็นข้อเสียของอักเลยคือเราจะรีบอัพเวลไม่ได้เลยนะครับผมนะเราต้องรอครับรออย่างเดียวต้องยิงคนไปเรื่อยๆนะผมเวลมันถึงจะขึ้นนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปล่าหาคนรองปืนกันดีกว่านะครับผมทุกคน บ่มีคนเลยนี้แถวนี้เหลือยี่สิบสี่คนครับถือว่าเยอะอยู่นะ เฮ้ยมันเงียบจังเลยโน่อยากจะลองปืนนี้ประเด็นน่ะเฮ้ยทานน้ำแข็งทานน้ำแข็งวะ ทานน้ำแข็งทานน้ำแข็งแล้วแล้วตัวนี้เมื่อกี้วับวับไปมาอยู่ ขับรถขับรถขับรถเฮ้ยรถอะไรวะน่ะมันคือรถอะไรเมื่อกี้ร้อยหลาวน้อง นั่นไงโดน
Quadra kill.
โดนทะลึ่งพี่บอกแล้วเองไม่ควรทะลึ่งไงน้อง เจอปิก้าเขาเซ็ตหยอกไปดิมันแรงอยู่นะเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยสลิงสลิง เอ้า
Dominating.
เม็ดละห้าสิบกว่าเลยลูก อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะคุณดู damage สองกระจอกเกาะแล้วก็ใส่ท้ายลั่นของปืนเข้าไป เดี๋ยวนะ เอ้าน็อกน็อกไม่เป็นไรไอ้น้องเองมีเข็มสินะถือว่าดวงดีไปนะ รอดไปได้ผมนะมีเข็มครับมีเข็มช่วยอย่างเงี้ยอุ้ยมาอีกตัวมาอีกตัวอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนั้นคือรถอะไรวะ เท่จังหารถเขาอ่ะอุ้ยเขาประทานอยู่ครับผมและอยู่ด้านในด้วยครับผม เอาแล้วจังหวะนี้เปิด skill โอ้โหเขาวิ่งได้ก่อนครับเขาวิ่งได้ก่อนครับโอ้โหวิ่งเข้าบ้านไปได้ฮะ รอดไป เฮ้ย อ้าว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 จะเอาเหรียญอีกจะเอาเหรียญก็ดีครับผมไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราก็ได้ตอดของปืนไปเรื่อยๆผมอัพเวลปืนนะ ถ้าเขาไม่ตายเนี่ย อ้าวอ้าวจะเข้าไปชาร์จจะเข้าไปชาร์จกันยังไงดีไอ้น้อง จะเข้าไปชาร์จกันเข้าไปชาร์จกันเข้าไปชาร์จกัน เอามาเลยเอามาเลยลูกโอ้โหพ่อยิงไม่ได้ลูกเอ้ยไม่มีมุมให้พ่อยิงไอ้ลูกเอ้ย อ้าวไปอีกหนึ่ง
Unstoppable!
เนี่ย เน้น damage ไงเน้น damage ไง อุ้ยรีบไปไหนอ่ะเข้าทางเราไหมน่ะ หวานเจี๊ยบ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 โอ้โหเรา skill cooldown อยู่คุณวะ เรียบร้อยแล้วเขาจะออกมาทำไมวะน่ะเฮ้ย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  เหมือนมีตัวเหมือนมีตัวอยู่ที่ปั๊มอยู่ที่ปั๊มอาจจะเติมน้ำมันอยู่ฮะน้ำมันหมดฮะจังหวะนี้ อ้าวอ้าวเจาะเจาะดีครับกล้าเจาะดีครับ อ้าว อ้าวเจาะไปแต่อยู่หลังถังเหมือนเดิมจบเลยตูงานนี้เปิด skill เจาะฟรีเลยกล้าเอ้ย อ้าวจะเปิดประตู warp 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 น้องครับผมทุกคนนะ โอ้โหมีระเบิดไหมกล้าโอ้โหไม่มี ไม่มีระเบิดจบเขาน่าชุบได้ฮะ ปล่อยเข้าไปไม่เป็นไรฮะปล่อยเข้าไปเขาจะ warp แล้วเขาจะ warp แล้วเขาจะ warp แล้วครับผมนะ warp ขึ้นด้านบนครับ เอาดิไอ้น้องยังไงดี ไม่มีปืนระเบิดนะไอ้ก้าเนี่ย ไอเด็กคนนี้มันรอดไปได้เลยเนี่ย ผมว่ามันจะลั่นช้าไปนิดนึงนะครับผมนะถ้าเร็วกว่านี้จะดีมากเลยเนาะ แล้ววงบีบครับยังไงก็ต้องมาเข้าหมอกไอ้น้อง เรียบร้อยไม่รอด โดนทุกเม็ดคนดู เจอ skill ผมเจาะเข้าไป นี่ไง
Spree.
ข้อดีของ skill เจาะ นี่ไง
Spree.
ข้อดีของ skill เจาะเป็นไง อักสิบ kill แล้วครับผมทุกคน เฮ้ย มีตัวฝั่งนู้นแน่นอนเขายิงกันอยู่ฮะสองตัวยังอยู่ฝั่งนี้แล้วครับ ไปเลยหนึ่งครับ
Spree.
ตัวฮะ ดีไปไหนเจ้า เลือดต้องคนแล้วนี่ แต่พี่เปิด skill ไปแล้วถึงน้องอย่างนี้ตา น้องนี่เอาอย่าแต่น้องเข้าวงไม่ได้นะน้องพี่บอยก่อนนะ วงน้องเข้ายางนะพี่รอตรงนี้แล้วกันนะนะ เราไม่ตามไปแล้วฮะเราลองนี้แหละน่ะเขานั่งอยู่เนี่ย เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ sniper sniper เหรอ sniper เหรอเจอกับอักหน่อยงานเนี้ย นั่นไงเจอกับอักหน่อยบอกแล้วไงเจออักพี่ก็ไปลู่เหลืองน้อง ที่มันของแท้ เอาเรื่องจัด อุ้ยมันยิงมันอยู่ว่ะคนดูอักเนี่ยอ้าวเกมค้างอีกแล้วคนดูฮะโทษโทษฮะก็จากที่ว่าพี่ก้าลองเล่นไปมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะผมอักตัวนี้นะถึงจะบวก damage แล้วก็เจาะเกราะนะครับผมทุกคนมันไม่มีลั่นก็จริงนะแต่มันยิงแรงนะครับผมทุกคนแล้วเจาะแบบแรงมากคือมันจบได้ศัตรูเนี่ยได้ไวเหมือนกันนะครับผมทุกคนก็เพื่อนลองเอาไปเล่นดูนะครับผมแต่ผมว่าอาจจะเอาไปใส่ในพวก skin ลั่นมากกว่าผมชอบแบบลั่นเร็วนะครับผมทุกคนเออ สวยสวยครับสวยครับผมนะใครที่สนใจก็นั่นแหละครับ สามพัน เพชรคิดดีๆนะแต่ถ้าเงินน้อยไม่ต้องผมบอกเลยไม่ต้องครับผมมันแค่ skin ปืนมันไม่ได้ดีเลิศประเสริฐขนาดนั้นนะโอเควันนี้ผมขอตัวกลับลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ